นกเข้ามาแล้วครับพี่น้อง อ้าวอย่างนอกบัดนี้หมอนี่ พี่น้องเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเห็นบ่ครับ ยึดปลายไม้นี่ครับนี่นี่นี่ หนวดเนี่ยใส่ไปนี่ครับนี่ครับ นกตัวนี้เล่นลิ้นดีดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องว่าต้นกอใหญ่บ้านดงครับ ครับมื้อนี้ครับเอานกเขามาต่อเนาะครับ หลังจากพายุเขาเรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม มาเว้าฟังทำเพลงครับพี่น้อง ใช่แล้วครับผม เมื่อกี้ฝนตกหัวก็แล้วเลยครับ ฝนตก หัวก็หยุดเมื่อกี้นี่ครับ ครับทางเปียกเอเรียเลยครับผม ต่ออยู่หน้าสนามกีฬาเพิ่นนี่แหละครับ มื้อนี้เอาเจ้าปืนกลออกมาเนาะครับมื้อนี้ จัดเลยให้บ่าวต้นแล้วครับ เห็นน้ำกันบ่ครับเมื่อกี้นี่ นานแล้วครับผม หลังจากฝนเศร้าตกเมื่อกี้นี้เนาะครับ นกตัวนี้เล่นลิ้นดีดีครับผม นี่ครับ เมฟเอเลียเลยครับผม โหครับเจ้าปืนกล ถ้าว่าต้นปลดไม้เบิ้งครับ บินบินออกมาแต่นี่ครับเมื่อกี้นี่ เนี่ยปลดไม้เบิ้งครับผมรอสักครู่ครับ ครับพี่น้อง นกเสเลยครับ กินหัวกระอิ่ม ขึ้นมา นำเลยครับผม ครับผมเจ้าปืนกล หลังจากพายุเขาหลายมือครับพี่น้อง เปล่าตุนบ่ได้ออกเลยครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสออกมาครับเป็นวันจันทร์นะครับมื้อนี้ มานะครับ โอ้กินยังมันหัวหน้าเอ้ย มานะครับผมเช้า เจ็ดโมงครับ บ่เกิน นาทีครับที่ว่า มันอยู่โอ้แข็งไงครับพี่น้อง ครับว่าต้นปลดไม้เบิ่งดีๆครับ ครับพี่น้องปลดมาแล้วครับผม โอ้แข็งไงพี่น้อง นก สีนวลครับผม ครับโอ้พี่น้อง แข็งไปครับซิดกันพร้อม อืมครับผม ถ้านับไปเบิ่งครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบสิบสองเซนเนาะพี่น้อง แต้มที่หกครับน้องเจ้าปืนกลครับ เอา นี่ครับ มานะครับ นกเชลยที่เหลือส่วนนั้นครับบ่ทันได้ไปไสนะครับก็อยู่นำผมคือเก่าที่ต่อได้มื้อนั้นครับเหลืออยู่สองตัวนะครับ ไปกินหยังมาบุนี่ ลายก็ถือว่างามอยู่ครับง่ายลายเป็นบักขาม นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุงขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต้นไปทำงานครับเดี๋ยวมันสิสวยเนาะครับ บ่าวต้นอยู่แถวสน.แสมดำเนาะครับเฮ็ดงานแถวๆนี้แหละครับ ครับ ไป เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาแก้ใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ